ตัวเองเขามีความสุขมากๆเลยนะที่ได้เป็นแฟนกับตัวเองอะอยากจะให้ถึงพรุ่งนี้เร็วๆจังเลย อยากไปโรงเรียนแล้ว อยากเจอตัวเอง
เขาก็อยากไปโรงเรียนทุกวันเลย อยากเห็นหน้าตัวเองทุกวัน เขาก็มีความสุขมากๆเหมือนกันนะ ที่มีเธอเป็นแฟน เรารักเธอมากนะ
เราก็รักเธอจ้ะงั้นเดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะ เราขอตัวไปอาบน้ำก่อน อาบน้ำค่ำเดี๋ยวแม่ด่า
เดี๋ยวสิ
มีอะไรหรอ
ระหว่างที่เธออาบน้ำเธอเปิดกล้องไปด้วยได้ไหมอะ
เออ จะดีหรอ เราเขินนะ
ดีสิจะเขินทำไม เราสองคนเป็นแฟนกันนะ อีกอย่างเธอไว้ใจเราได้ มีเราที่เห็นคนเดียว
งั้นก็ได้ เธอเดี๋ยวเราจะอาบน้ำแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเอาโทรศัพท์วางไว้ตรงนั้นนะ
แอบเซฟไว้ดูดีกว่า
เราเลิกกันเถอะ
ทำไมอะเราทำอะไรผิดหรือเปล่า ทำไมอยู่ๆเธอถึงมาบอกเลิกเราแบบนี้
เปล่า เธอไม่ได้ทำอะไรผิด
หรือว่าเธอมีคนอื่น
ไม่มี เราไม่มีใครทั้งนั้น
แล้วทำไมต้องบอกเลิกกันน่ะ
ช่วงนี้เรียนหนักมากเลย อีกอย่างพวกเราก็ใกล้จะเข้ามหาลัยแล้วด้วย ฉันก็อยากจะโฟกัสกับเรื่องเรียนตั้งใจอ่านหนังสือ เธอก็เหมือนกันนะ ควรโฟกัสที่อนาคตได้แล้ว
มีแฟนก็อ่านหนังสือได้นี่
แต่มันไม่มีสมาธิเหมือนตอนที่ยังโสด พอมีแฟนเวลาส่วนหนึ่งก็หมดไปกับแฟน
ฉันขอร้องเลยนะมิวกี้อย่าเลิกกับฉันเลย ฉันสัญญานะว่าเวลาเธออ่านหนังสือฉันจะไม่รบกวนเธอเด็ดขาด
ไม่ ยังไงฉันก็จะเลิก
เธอคิดดีแล้วเหรอ
ใช่ ฉันคิดดีแล้ว แล้วก็จะไม่เปลี่ยนใจด้วย
ก็ได้ วันหนึ่งเธอจะเสียใจที่เธอทำกับฉัน มิวกี้นะมิวกี้ เธอบอกเลิกฉันกับเรื่องแค่นี้ได้ยังไง เอาเวลาไปอ่านหนังสือไปเตรียมตัวสอบนะเหรอ เราว่ามันเป็นข้ออ้างของคนหมดใจมากกว่า คอยดูนะ ฉันไม่มีทางปล่อยเธอไปแน่ ในเมื่อฉันไม่มีความสุข เธอก็อย่าหวังเลยว่าจะได้มีความสุข ดีนะที่เราอัดคลิปตอนมิวกี้อาบน้ำไว้ เราจะเอาคลิปพวกเนี้ยไปลงในเว็บ 18 บวกให้หมดเลย ให้มิวกี้อับอายจนมาโรงเรียนไม่ได้ ไม่มีสมาธิอ่านหนังสือ จะได้สอบไม่ผ่าน
ทำไมวันนี้คนที่โรงเรียนมองฉันแปลกๆเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกันนะ ฉันรู้สึกไม่ดีเลย มิวกี้เธอรู้ข่าวหรือยัง ข่าวอะไรหรอ ก็มีคลิปหลุดเธอออกมานะสิ ฮะ คลิปหลุด มันคือคลิปหลุดอะไรหรอ
คลิปหลุดตอนที่เธอกำลัง
ไหนๆคลิปนั่นอยู่ไหนเอามาให้ฉันดูเดี๋ยวนี้ นี่ไงคลิปนี้ไง
<laughs> ฉันจะเป็นลม
คนในคลิปนั่นคือเธอจริงๆใช่ไหม
ใช่ ฉันเอง <laughs> ทำไมมีคลิปหลุดฉันออกมาแบบนี้
มิวกี้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ต้องเป็นฝีมือของแฟนเก่าฉันแน่เลย
นี่เธอ
อ้าวมิวกี้ทำไมวันนี้เธอมาหาฉันได้ล่ะ เราเลิกกันไปแล้วไม่ใช่เหรอ เธอใช่ไหมที่เป็นคนปล่อยคลิปฉันน่ะ คลิปอะไร ฉันไม่รู้ทั้งนั้น อย่ามาตีหน้าซื่อ ไม่มีใครมีคลิปตอนที่ฉันอาบน้ำแล้วนอกจากเธอ แล้วใครใช้ให้เธอบอกเลิกฉันล่ะ สิ่งที่เธอทำมันมากเกินไปนะ ฉันเสียหายนะเธอรู้ไหม เธอลบคลิปนั้นออกเถอะนะ ฉันขอร้อง ลบแล้วจะทำอะไรได้ ป่านเนี้ยทุกคนเขาก็คงกด save คลิปเธอไปหมดแล้วแหละ ฉันช่วยอะไรเธอไม่ได้หรอก และตอนเนี้ยเราสองคนก็ไม่ได้เป็นอะไรกัน ฉันไม่อยากจะคุยกับเธออีกแล้ว <laughs> ฉันมันโง่เอง ถ้าวันนั้นฉันไม่วิดีโอคอลกับเขาตอนอาบน้ำก็คงไม่มีคลิปหลุดของฉันในวันนี้ <laughs> ฉันพลาดไปแล้ว